ขอยินดีต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการวันต่อวันกับพระเยซู วันนี้ตรงกับวันที่ สิบห้า เดือนมีนาคม ถ้อยคำวันต่อวันในวันนี้ได้กล่าวไว้ดังนี้ว่า จงเงี่ยหูฟังบทเพลงแห่งความรักที่เราร้องให้แก่เจ้าอยู่เสมอ เพราะเราเปรมปรีเพราะเจ้า เราร้องเพลงเสียงดังด้วยความเริงร่า เพราะเจ้าเสียงต่างๆของโลกนี้เป็นเสียงที่แหบกระด้างของความสับสนวุ่นวาย ซึ่งพยายามจะดึงเจ้าไปทางโน้นทีทางนี้ที ลูกเอ๋ย อย่าฟังเสียงเหล่านั้น แต่จงท้าทายมันด้วยถ้อยคำของเรา จงเรียนรู้ที่จะใช้เวลาสั้นๆเพียงหยุดพักจากโลกบ้าง และแสวงหาที่ที่เจ้าสามารถสงบนิ่งและฟังเสียงของเราได้ จงฟังเราแล้วเจ้าจะพบขุมทรัพย์อันมหาศาลที่ซ่อนอยู่ ลูกเอ๋ย แม้เราจะเทพรอันมากมายลงมาเหนือเจ้าอยู่เสมอ แต่พรอันประเสริฐบางประการ ก็จำต้องได้รับการแสวงหา เราอยากที่จะเปิดเผยตัวเราให้แก่เจ้า จิตใจที่แสวงหาจะเป็นสิ่งที่ทำให้เจ้ารับรู้ถึงการเปิดเผยของเรามากยิ่งขึ้น จงขอแล้วจะได้ จงหาแล้วจะพบ จงเคาะแล้วจะเปิดให้แก่ท่าน อาเมน และพระวจนะของพระเจ้าก็ปรากฏอยู่ในเสฟัญญาบทที่สามข้อที่สิบเจ็ดได้กล่าวไว้ดังนี้ว่า พระเยโฮวาห์พระเจ้าของเจ้าอยู่ท่ามกลางเจ้า เป็นนักรบผู้ประทานความมีชัย พระองค์ทรงเปรมปรีเพราะเจ้าด้วยความยินดี พระองค์จะทรงรื้อฟื้นเจ้าใหม่ด้วยความรักของพระองค์ พระองค์จะทรงเริงโลดเพราะเจ้าด้วยร้องเพลงเสียงดัง และพระวจนะของพระเจ้าก็ปรากฏอยู่ใน มัทธิวบทที่เจ็ดข้อที่เจ็ดได้กล่าวไว้ดังนี้ว่า จงขอแล้วจะได้ จงหาแล้วจะพบ จงเคาะแล้วจะเปิดให้แก่ท่าน ก็ขอพระเจ้าที่จะทรงอวยพระพรคุณผู้ฟังทุกท่าน ขอพระเจ้าอวยพระพรครับ สวัสดีครับ